ทั้งกลางวัน กลางคืน
ทำไมเพคะ
พี่ก็ยังชื่น ยังชม
แหม น่ารักจริงๆเลยเพคะเสด็จพี่
มานั่งจูบนั่งดม ทุกอย่างก็สม ประสงค์ ได้ชิมทั้งรส ชิมทั้งกลิ่น ช่างน่ากิน ไม่ไกล พี่ติดรส จนสดบ่อย
แหมใจเย็นๆก็ได้เพคะ
มันน่าอร่อย จนลง
ปากหวานจริงๆเลย
มีทีเด็ด เผ็ดร้อน จนวางช้อน
ใจเย็นๆเพคะ
ไม่ลง
แหมเสด็จพี่พูดอย่างเงี้ยมันจะก็เขินแย่เลย
นี่จารุวรรณ พี่พูดจริงๆพี่ไม่ได้โกหกนะ
ส่วนตัวน้อง จารุวรรณ ฉันเฝ้าแต่ฝันพิรม ที่อยู่เจ้าชายศรีอุดม เขาชื่นชม บอกบอง ที่พึ่งพา
น่ารักจริงๆเลย
สว่างเม น้องแสนดีใจนัก
จริงหรือเปล่าจ๊ะ
ได้เคียงคู่ อยู่เป็นหลัก ทั้งผัวรัก ผัวหลง
พี่จะทนุถนอม
เพคะเสด็จพี่
อยากจะหอมอีกสักที
ตายแล้ว
น่า
พี่ศรีอุดม แสนดี จมูกช่างไม่พิสง กลางวันก็คืน
แม่
กลางคืนไม่ว่าง
ก็คนขยัน
เบาๆเสียงบ้างพระองค์
รู้อยู่พี่เป็นคนขยันนะจ๊ะ
แหมเสด็จพี่พูดอะไรก็ไม่รู้อายทหารบ้างสิเพคะ
จารุวรรณ
เพคะ
เจ้ารู้ไหม ว่าตั้งแต่ที่เจ้ามาอยู่กับพี่ อะไรอะไรมันก็ดีขึ้นไปหมด ทำให้ชีวิตของพี่น่ะเปลี่ยนไป ในอีกอย่างหนึ่ง พี่ได้เป่าประกาศให้คนทั้งทั่วแดนน่ะรู้ ว่าตอนนี้ พี่ได้มีพระมเหสีแล้ว และก็เรียนเชิญทุกคน ให้มาชมบุญบารมีของเจ้า
จริงๆเหรอเพคะเสด็จพี่
จะพาไปไหนนี่อินทเบล
อยู่เฉยๆได้
มีความจริงเถอะจ๊ะ
แหมเสด็จพี่เนี่ยดีจริงๆเลยเพคะขอบพระทัยเพคะเสด็จพี่
ไหมเนี่ย เอาอย่างนี้แล้วกัน นี่ถึงแล้วเมืองศรีอุดม เข้าไปข้างในเนี่ยเธอต้องบอกว่าเธอเป็นน้องสาวฉันนะ
แหม
รู้ไหมเนี่ย
รู้แล้วจ้า
ถ้าเป็นอย่างเงี้ย
ให้มันดีทำหน้าตาให้มันยิ้มแย้มหน่อยได้ไหมเนี่ย
หม่อมฉันน่ะ รักตายเลย เสด็จพี่ดีกับหม่อมฉันจริงๆเลยนะเพคะ
นั่งนี่เลย
ดีอย่างนี้เนี่ยมันก็ต้องให้รางวัลกันหน่อยนะจ๊ะ
อู้ใจเย็นๆเพคะเสด็จพี่
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะพระองค์ศรีอุดม
เดี๋ยวก่อน เจ้าเป็นใครกัน ดูหน้าดูตาแล้ว ข้าพเจ้าไม่เห็นคุ้นเลย
เกล้ากระหม่อมฉันเป็นคนจากเขตชายแดนพระเจ้าค่ะ ตอนนี้เนี่ยเมืองไซบุรีบ้านเมืองเกิดกุลียุค
ไซบุรี
ข้าวยากหมากแพงเกล้ากระหม่อมฉัน เลยขอมาอาศัยบุญบารมีพระองค์เพื่ออยู่รอดต่อไปพระเจ้าค่ะ
เจ้าชื่ออะไรกันเลย
ชื่ออิน นายเดชพระเจ้าค่ะ
ตายแล้ว เสียงคุ้นๆซะด้วยสิจะใช่คนเดียวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้
เอาละ เราตกลง ว่าจะรับเจ้าไว้เป็นทหาร และเราจะขอแนะนำให้เจ้าได้รู้จัก พระมเหสีของเรา มีนามว่าจารุวรรณ รู้จักกันไว้สิ
ถวายบังคมเพคะ ไฟจารุวรรณ มาได้ยังไงเนี่ย
รู้จักกันเหรอจ๊ะ
ใครหม่อมฉันไม่รู้จัก ไม่รู้จักพี่คะเสด็จพี่ชาวบ้านชายแดนธรรมดาหม่อมฉันจะรู้จักได้ยังไงล่ะเพคะ เสด็จพี่เดี๋ยวรอสักครู่นะเพคะ
นี่มาไวกว่ากูอีก
แม่ ชื่ออะไร
ชื่อนายเดชพระเจ้าค่ะ
ชื่อเดช แล้วมากับใครนู่นน่ะเมียเหรอ
อีนี่ยังหึง น้องสาวพระเจ้าค่ะ
น้องสาว แล้วน้องสาวอ่ะชื่ออะไร
ชื่อสาริกาเพคะ
สาริกา นี่ เดช น้องสาวแน่นะ
น้องสาวแน่สิพระเจ้าค่ะจะโกหกทำไมแล้ว
เสด็จพี่เพคะ
ว่าไงจ๊ะ
ถ้าเกิดว่าเสด็จพี่รับเขาเป็นทหารแล้วก็เอาอย่างนี้นะเพคะเสด็จพี่ เน่นายเดช
เจ้าค่ะ
นี่เธอน่ะไปอยู่ข้างห้องฉันส่วนสาริกาน่ะไปอยู่กับพวกทหารเลย
โอ้ยเดี๋ยวแม่มึง มันจะถูกได้อย่างไรนะฮะ
อีนี่
อ๋อทำไมเพคะ
ต้องให้ อินทเดชต้องให้นายเดชน่ะ ไปอยู่กับคนใช้ และต้องให้สาริกาไปอยู่กับเธอ
อ๋อ ที่อย่างนั้นเลยเหรอเพคะเสด็จพี่
อย่างนั้นสิจ๊ะ
อีนี่ ให้ท่า
ก็ได้เพคะเสด็จพี่
อีนี่นี่มันร้ายนะ
เอาอย่างนี้นะเพคะเสด็จพี่ผมฉันว่าน่ะเสด็จพี่ไปพักผ่อนกันเถอะนะเพคะ
ร้ายจริงๆตัวนี้ และก้าวหม่อมฉันเหรอพระเจ้าค่ะก้าวหม่อมฉัน ขอลาไปพักผ่อนก่อน
ตามสบาย
นี่ หยุดหยุดเลย
อะไรล่ะ
เสด็จพี่เพคะที่งั้นน่ะผมฉันทูลลาพาสาริกาน่ะไปอยู่ที่ตำหนักผมฉันนะเพคะ หยุดเลย สลิกา
เพคะ
นี่มากับฉันนี่ ไปไปคะเสด็จ ไปแล้ว
ที่นี่นี่ไม่เลิก ไรสองตัวนี้มาทำไมเนี่ย มายืนเฉยๆเหรอมานั่งเฉยๆทีหลังนี่ไม่ต้องออกนะเรื่องไหนไม่ต้องออกนะพวกมึงเนี่ย
ตั้งแต่ที่มีมา อะไรอะไรมันก็ดีไปหมด
โธ่ สิวดม
อ้าว สมบดิน
สิวดม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นอะไรมาฮะ
สิวดม ช่วยเราด้วย ในเวลานี้ บ้านเมืองของเรา ได้ถูกการปฏิวัติ จากอินทเดช ไอ้ทหารชั่ว ในเวลานี้ เราทรงบดินทร์ก็ไม่เห็นใครอีกแล้ว นอกจากสิวอุดม
ไม่เป็นไรหรอกเพื่อน ในเมื่อเพื่อนทุกข์ร้อนมา อยู่ที่เมืองของเราก็ได้
แต่สิวอุดมรู้ไหม ในเวลานี้ เราไม่รู้เลย ว่าลูก ว่าเมียของเรา จะแตกแยกไปไหนกันหมด สิวอุดมต้องช่วยเรานะ
เราสัญญาเพื่อนเราจะช่วยเจ้า เราจะหาวิธี รวบรวมกำลังทหาร ไปเอาเมืองของเพื่อนกลับมาให้ได้
ขอบใจมากสิวอุดม
เพื่อนอยู่ที่เมืองของเรา ก็คิดว่า เป็นเมืองของเพื่อนก็แล้วกัน นี่ แต่จะบอกไว้อีกอย่างหนึ่งเลยนะ ว่าตอนนี้ ฉันมีพระมเหสีแล้ว
ศรีอุดมมีพระมเหสีแล้ว
ใช่เพิ่งจัดงานเสร็จเมื่อวานนี้เอง
โอ้โห แหมไอเราก็ไม่เบานี่นะโอ้
ก็อยู่เป็นโสดมาตั้งนาน
ดี เราทรงบดินทร์ดีใจด้วย ว่าแต่ว่าเธอศรีอุดมทำไมอะฮะเพื่อนแต่งงานทั้งที จะไม่แนะนำแม่รักให้เรารู้จักบ้างเลยหรือไง
ได้สิเพื่อนแต่ว่าขอบอกไว้ก่อนเลยนะ ว่าพระมเหสีชั้นคนนี้ เป็นชาวบ้านหญิงชาวป่าธรรมดา ไม่มีวงตระกูลฉันสงสาร ก็เลยเก็บเอามาเลี้ยง
โอ้โห
เดี๋ยวเพื่อน รออยู่นี่ก่อนนะ ทหาร ไปตามตัวพระมเหสีมาสิ
แสดงว่าผู้หญิงคนนี้ ต้องมีบุญบารมีนะที่ได้แต่งงานกับศรีอุดม เราดีใจด้วยนะศรีอุดม
อะไร
นี่ ทหาร จะมานั่งอยู่ทำไมเนี่ยฮะ ออกมาก็ไม่พูดไม่จาไปพักเลยแล้วไป
สมบดิน
ซื่อจริงๆ
ตอนนี้ พระหมีสีเรามาแล้ว
ไหนนะฮะ
นี่ อยู่ทางด้านซ้ายมือของเราเองรู้จักกันไว้สิ
ถวายบังคมเพคะ
อ๋อ เจ้าละวัน เจ้าละวันจ้าเจ้าละวันเจ้าละวัน
เดี๋ยว
เจ้าละวันหนีพี่ทำไมอ๋อ
เดี๋ยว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 
เจ้าละวัน
โอ้
เจ้าละวันจ้า
นี่
เจ้าละวัน สิวลง
โอ้
มันเจ้าละวันเจ้าละวันเมียเรา
เสด็จพี่
รู้จักกันเหรอจ๊ะ
ไม่รู้จักเลย
เจ้าละวันจ้า
ไม่รู้ใครไหมคะผมจะไม่รู้จักจริงๆนะ
สิวดมนี่เมียของเราเจ้าละวัน
ใจเย็นก่อนนะเพื่อนนะเอางี้ สมบดิน
เจ้าละวันจ้า
เราเข้าใจ ว่าเพื่อนเดินทางมาเหน็ดเหนื่อย หูตาอาจจะลาย
เจ้าวัน
จนมามองเมียเราน่ะเห็นเป็นเมียท่าน ใจเย็นก่อนนะเพื่อนนะถ้ายังไง มองใหม่ซะ นี่มันเป็นเมียเราไม่ใช่เมียท่าน
ก็นั่นน่ะสิเพคะ พระองค์เพคะ หม่อมฉันว่าพระองค์น่ะ คงจะเข้าใจผิดแล้วเพคะ หม่อมฉันไม่เคยรู้จักพระองค์มาก่อนเลยนะเพคะ เสด็จพี่หม่อมฉันไม่รู้จักจริงๆนะเพคะตกใจแทบแย่เลย
สิงห์อุดม
ไม่เป็นไรจ้ะ
เราขอโทษ เราไม่ได้ตั้งใจ จริงอยู่ ตาอาจเราจะฟ้า ที่นึกภาพเมีย จนเห็นเมียเจ้า เป็นเมียของเรา
ไม่เป็นไรนะ
เจ้าอย่าโกรธแล้วนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอางี้ก็แล้วกันนะเพื่อน เดี๋ยวเพื่อน ไปพักนะ สงบสติอารมณ์ซะ เผื่อไม่แน่ อาจจะคิดอะไรดีๆขึ้นมาก็ได้ ถ้าไงแล้วก็ เราไปก่อนนะ
ไปเถอะเพคะเสด็จพี่
จารุวรรณไปเลยจ้า
ตกใจแทบแย่เลย
ขอบใจ ขอบใจเจ้ามาก จารุวรรณ ทำไมทำกับพี่แบบนี้ ใจ เอ่ยน้ำใจยิง เหมือนน้ำกลิ้งบนใบบัว ปีศาจหน้าหวาดกลัวยังไม่เท่าลมเจ้าลวง เปลี่ยนเก่าเอาของใหม่ เปลี่ยนกันได้ ไม่คิดห่วง อกแทบปวดแสบสวงน้ำตาล่วงใจสั่นรัว จารุวรรณ ทำไมชีวิตเราทรงบดินทร์ ต้องมาเป็นอย่างนี้ด้วย บ้านเมืองต่างพากันแตกแยก ลูกเต้า ไม่รู้จะเป็นตายร้ายดีอย่างไร เป็นพ่ออินทเดชคนเดียว ที่มันคิดการกบฏจะเช่นนี้ จะดูสิ จารุวรรณ
เสด็จพี่
ยังกลับจำเราไม่ได้
เสด็จพี่เบคะ เสด็จพี่ เสด็จพี่ยกโทษให้หม่อมฉันจารุวรรณด้วยนะเบคะ เสด็จพี่
จารุวรรณ เธอลงมาที่นี่ทำไม ฮะ
เสด็จพี่
เดี๋ยวใครมาเห็นเข้า เดี๋ยวเขาจะว่าฉันได้ ไปเถอะ กลับขึ้นไปซะเถอะ
หม่อมฉันไม่ไปเพคะเสด็จพี่หม่อมฉันจารุวรรณเมียของเสด็จพี่ไงเสด็จพี่จำหม่อมฉันไม่ได้หรอกเพคะเสด็จพี่ ที่หม่อมฉันทำทุกอย่างลงไป ที่หม่อมฉันต้องบอกว่า หม่อมฉันไม่รู้จักเสด็จพี่นะก็เพราะว่า หม่อมฉันน่ะ มีความจำเป็นเสด็จพี่อย่าโกรธหม่อมฉันนะเพคะหม่อมฉันผิดไปแล้วเพคะเสด็จพี่
จารุวรรณ เธออย่าลืมสิ ว่าเธอไม่ใช่สมบัติของฉันอีกต่อไป เธอเป็นสมบัติของศรีอุดม กลับไปซะเถอะ เดี๋ยวศรีอุดมมา เข้ามาเห็น เดี๋ยวเขาจะเข้าใจผิด กลับไปหาอนาคตที่ดี ไปมีชีวิตที่ดีเถอะจารุวรรณ
ไม่นะเพคะเสด็จพี่หม่อมฉันรักเสด็จพี่หม่อมฉันรักเสด็จพี่คนเดียวจริงๆนะเพคะ หม่อมฉันมีความจำเป็นจ ริงๆเสด็จพี่ต้องเชื่อหม่อมฉันนะเพคะ
จารุวรรณ เธอบอกเธอมีความจำเป็น ก็ได้ ครั้งนี้พี่จะยกโทษให้เจ้า แต่เจ้าต้องสัญญากับพี่นะ ว่ากลับเมืองศรีอุดมไป เจ้าจะต้องไปอยู่กับพี่ ไปอยู่กินพร้อมครอบครัว นะจารุวรรณ
เสด็จพี่เพคะ หม่อมฉันว่าเสด็จพี่เนี่ยคงจะอ่อนเพลียมากเอาอย่างนี้นะเพคะเรื่องกลับบ้านกลับเมืองเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยพูดกันเสด็จพี่นั่งก่อนนะเพคะ เนี่ยหม่อมฉันเห็นว่าเสด็จพี่น่ะทรงอ่อนเพลียมากแล้วหม่อมฉันน่ะก็เลยเอาน้ำเย็นๆมาให้เสด็จพี่เสวยถ้าเสด็จพี่หิวมาก เสวยเลยดีไหมเพคะ
จริงหรือเปล่าจารุวรรณ
เพคะ
โอ้โห แม่คุณไม่ทูลหัว
ถ้าอย่างนั้นน่ะ เสด็จพี่ก็เสวยเลยนะเพคะ
รู้ใจพี่จริงๆเลย โอ้ย จารุวรรณ จารุวรรณ ทำไมทำกับพี่แบบนี้ จารุวรรณ
แหม ทำไม แก่แล้วนี่ยังไม่เตรียมกะลาหัวอีก ดูสิ
จารุวรรณ
อุตส่าห์หนีมาถึงที่นี่แล้ว นี่จะตามมาเป็นมารหัวใจอีก ทำไมฮะ อิจฉามากเลยไงเนี่ย จำใส่กะลาหัวแก่ๆของแกไว้นะ
จารุวรรณ
กะลาใบหนึ่งไปขอทานเขากินมันไปใส่หัวไปถอย
จารุวรรณ มานึกถึงองค์ทรงบดินทร์ ฉันแทบจะสิ้น ชีวิต เมียทำอุบาย เบื่อนบิด ทำไมมาคิด ไล่เบีย มันฉุนเฉียว เกลียวกาด ดูสิมันสาด ด้วยน้ำกรด นี่แหละอีเมีย ทรยศ อะไรก็หมด เพราะเมีย ต้องหลังเลือด สดสด มันเอาน้ำกรด สาดหน้า เจ็บเนื้อหนัง มังสา ทั้งสองตาก็เสีย เคยเห็นไม้ผุ เพราะมอด แต่ผมตาบอด เพราะเมีย จารุวรรณ ทำไมทำกับพี่แบบนี้ จะโทษเวรหรือกรรม ที่ชักนำมาพบ มาเจอผู้หญิง บัดซบ มันแกล้งมาคบ แล้วเคลียร์ แม่จารุวรรณ ไม่คลั่นคาม เธอเหมือนสงคราม ในอิรัก อเมริกัน เข้าหาหัก เธอเหมือนอิรัก ยอมเสีย แม่จารุวรรณ นั้นเล่า ใจเธอมันอ่าว น้ำลึก เธอเตรียมสภาพ ไว้รับศึก เธอไม่นึก อ่อนเปรี้ย เดี๋ยวเรือออก เดี๋ยวเรือเข้าใจกว้าง เหมือนอ่าวเปอร์เซีย โอ้ จารุวรรณ ทำไมทำกับพี่แบบนี้ จารุวรรณจ้า โอ้ย จารุวรรณ ทำไมทำกับพี่แบบนี้ หญิงชั่ว
ไปค่ะ ไป ใครดิพงษ์
ใครก็ได้
เฮ้ย
ช่วยฉันที
องค์ไม่ใช่ค่ะ เหมือนคนตาบอด เฮ้ยใครอะเฮ้ย
เข้าไปดูเขาก่อน
ช่วยไว้ก่อนนะพี่ค่ะ
เสด็จพ่อ
พระองค์
เสด็จพ่อพี่ค่ะ
ใครอ่ะ
กระหม่อมฉันเองกระหม่อมฉันวิลาเซนพี่ค่ะ
วีระเสน โธ่ วีระเสนลูกพ่อ เจ้าจริงๆใช่ไหมลูก
เสด็จพ่อ
วีระเสนใช่ไหม
กระหม่อมฉันเองพี่ค่ะ เสด็จพ่อมา เสด็จพ่อบอกกระหม่อมฉันมาสิพี่ค่ะ ทำไมเสด็จพ่ออยู่ในสภาพแบบนี้ เสด็จพ่อบอกกระหม่อมฉันมาสิพี่ค่ะ
วีระเสน
เสด็จพ่อ
เห็นทีเวลานี้ พ่อจะอยู่กับเจ้าไม่ได้นาน
เสด็จพ่อ
ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะพี่ค่ะ
เจ้ารู้อะไรไหม
อย่าพูดอย่างนี้สิพี่ค่ะ
ตั้งแต่วันที่พ่อพัดพรากจากเจ้าไป
เสด็จพ่อ
พ่อไปเจออะไรมาบ้าง
เสด็จพ่อ
พระองค์
ใครทำเสด็จพ่อมาพี่ค่ะ
แข็งใจไว้พี่ค่ะ ใจไว้ก่อนพี่ค่ะ
วีระเสน วันนั้นที่พ่อหนีสงคราม จากไอ้อินทเดช ที่มันก็คิดกบฏต่อบ้านเมือง พ่อจะหนีไป ให้พ้นจากภัยอันตราย เพื่อไปพึ่งเย็น พ่อจะมีเพื่อน ให้นางวสีอุดม
เสด็จพ่อใจเย็นๆนะพี่ค่ะ
อุดม
พ่อไปขอความช่วยเหลือจากเขา
แข็งใจไว้ก่อน
แต่วันนั้นจะรู้ไหม วีระเสน
อะไรพี่
ว่าพ่อไปพบใคร
เสด็จพ่อ
โอ้พงใจเย็นก่อนทำใจดีๆพี่
เสด็จพ่อ
พ่อไม่ไหวแล้ว
ค่ะ
ใจไว้ก่อนพี่ค่ะเสด็จพ่อ
ทำใจไว้ก่อนพี่ค่ะ ทำใจไว้
เสด็จพ่อไปพบใครพี่ค่ะ
วีระเสน พ่อไปพบแม่เจ้าจารุวรรณ
แม่
แม่เจ้า
เสด็จแม่
เขาทำเป็นจำพ่อไม่ได้ พ่อไม่รู้จะทำอะไร แต่พอพ่อ กลับอยู่คนเดียว เขากลับเข้ามาหาพ่อ เขามาให้พ่อไปจากชีวิตเขา
เอา
เสด็จพ่อ
เขาหาว่าพ่อทำลายอนาคต
เสด็จแม่
ทำลายชีวิตของเขา
เสด็จพ่อ
วีระเสน เหตุนี้ยังไงลูก มันจึงเอาน้ำกรดสาดหน้าพ่อ
ฮะ
พ่อต้องตกอยู่ในสภาพแบบนี้
พงษ์ทำใจดีก่อนพี่ค่ะ
วีระเสน
พระองค์
พ่อไม่ไหวแล้วลูก
ไม่พอพี่
พ่อ
พระองค์
เสด็จแม่
พงษ์ทำใจดีก่อนพี่ค่ะใจไว้ก่อนพี่ค่ะ
โอ้แม่จ้าแม่จ้า
วีระเสนช่วยพ่อด้วย
ทำไมแม่สา
แข็งใจไว้ก่อนนะพี่ค่ะ
ละแล้ว
ใจเย็นก่อนพี่ค่ะพงษ์
เหมือนลงนรก หมกในเหว
พงษ์
แม่ทำแล้ว หลายหน
ทำไงดีวะเนี่ย
แม่เป็นหญิง
ช่วยพ่อด้วย
กลับกลอก แม่คิดนอก
พระองค์
ใจพ่อ
พระองค์
ทำแค่นั้น ยังไม่พอ
วีระเสน
คิดเลยพ่อ ไปให้พ้น